ลิเวอร์พูล อาร์เซนอล เลสเตอร์ซิตี้ บาเยิร์นมิวนิก เลเวอร์คูเซ่น ห้าคู่เดือดประจำค่ำคืนนี้มาฟังเหตุผลกันดีกว่าครับ ลิเวอร์พูลพบฟูแล่มพรีเมียร์ลีกเวลา สี่ทุ่ม ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดลิเวอร์พูลชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง เป็นจ่าฝูงในตารางเวลานี้ ทางผู้มาเยือน ห้า เกมหลังสุดชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง อยู่อันดับ สิบ ในตาราง การเจอกัน สาม นัดล่าสุดเมื่อเล่นที่แอนฟิลด์ ลิเวอร์พูลสามารถเก็บชัยชนะไปได้ทุกครั้ง ทางหงแดงเริ่มได้ตัวหลักหายเจ็บกลับมาหลายคน อลิซงเบเกอร์ ดิโก้โชตา เฟเดริโกเคียซ่า เหลือแค่แนวรับที่ขาดขุมกำลังสำรอง จำเป็นต้องใช้ชุดเดิมลงเล่นกันต่อไป งานนี้เชียร์เจ้าบ้าน อาร์เซนอลพบเอฟเวอร์ตันพรีเมียร์ลีกเวลา สี่ทุ่ม ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของปืนใหญ่ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง อยู่อันดับ สาม ในตาราง ในขณะที่ผู้มาเยือนอาการยังน่าเป็นห่วง ห้า นัดหลังสุดชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สอง อยู่อันดับ สิบห้า ในตาราง ใน สาม นัดล่าสุดที่พบกัน เอฟเวอร์ตันไม่สามารถเอาชนะอาร์เซนอลได้เลย และ สาม นัดล่าสุดในบ้านอาร์เซนอล เอฟเวอร์ตันก็ยังไม่สามารถคว้าชัยได้เลยสักครั้งเช่นกัน เจ้าบ้านต้องเน้นเก็บชัยให้ได้มากที่สุด แม้ว่าจะใช้โอกาสทำประตูได้เปลืองไปหน่อยแต่มีทีเด็ดลูกตั้งเตะสามารถวางผลได้อีกอย่างเกมรับเอเวอร์ตันก็ไม่เท่าไหร่เสียประตูกันง่าย ของเกมรุกนวดเข้าใส่ไปเรื่อยเดี๋ยวโอกาสยิงประตูก็มาเอง งานนี้เชียร์ปืนใหญ่ยิงแน่ นิวคาสเซิลพบเลสเตอร์ซิตี้พรีเมียร์ลีกเวลา สี่ทุ่ม สำหรับทั้งสองทีมในเวลานี้ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ แต่เป็นทางเลสเตอร์ที่ได้กุนซือใหม่อย่างรุดฟานนิสเตลรอยทำให้ช่วงหลังเริ่มกลับมาลุ้นชัยได้อีกครั้ง พร้อมกับความเชื่อมั่นที่มากพอสมควร ในขณะที่นิวคาสเซิลฤดูกาลนี้อาการยังน่าเป็นห่วง ห้า นัดหลังสุดของเจ้าบ้านนิวคาสเซิลชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สอง สี่ นัดหลังยังหาชัยชนะไม่เจอเลย ในขณะที่จิ้งจอกสยามมีแรงฮึดขึ้นมา ห้า นัดหลังสุดชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม แต่ใน สอง นัดล่าสุดของเลสเตอร์ที่มีผู้จัดการทีมคนใหม่พวกเขาสามารถทำได้ยอดเยี่ยมมาก นิวคาสเซิลไม่ชนะ สี่ นัดล่าสุดถึงแม้ว่าจะเล่นในบ้าน ถ้ามีโอกาสชนะคงไม่เกิน หนึ่ง ประตู งานนี้เชียร์จิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ไม่น่าถึง สอง พร้อมมีโอกาสชนะด้วย ไมนซ์ศูนย์ห้าพบบาเยิร์นมิวนิกบุนเดสลีกาเวลา สามทุ่มครึ่ง คู่นี้บอกตามตรงว่าไมนซ์ศูนย์ห้าเป็นรองบาเยิร์นในทุกๆด้าน ทั้งฟอร์มการเล่นและแผนการของทีม ห้า นัดหลังสุดของเจ้าบ้านชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง อยู่อันดับ เก้า ในตาราง ในขณะที่เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง อยู่อันดับ หนึ่ง ในตาราง การเจอกัน ห้า นัดหลังสุดของทั้งคู่เป็นทางบาเยิร์นที่สามารถเก็บชัยชนะไปได้ถึง สี่ ครั้ง โดยเฉพาะ สอง นัดล่าสุดของบาเยิร์นออกไปชนะรวดแล้วยังกระทุ้งประตูคู่แข่งไปได้ถึง เก้า ลูก งานนี้เชียร์จ่าฝูงบู๊มันแน่ๆ เอาบวกพบเลเวอร์คูเซ่นบุนเดสลีกาเวลา สามทุ่มครึ่ง เอาบวกต้องรับมือกับทีมที่ฟอร์มกำลังขึ้นอย่างมาก เลเวอร์คูเซ่นที่กำลังฟอร์มร้อนแรงมากสุดๆ ห้า นัดหลังสุดของเจ้าบ้านชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง อยู่อันดับ สิบสาม ในตาราง ในขณะที่ทีมห้างยาเลเวอร์คูเซ่น ห้า นัดหลังสุดเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมด เรียกได้ว่านักเตะห้างยากำลังร้อนแรงในทุกตำแหน่งเลยทีเดียว เลเวอร์คูเซ่นโชว์ฟอร์มแกร่งในนัดล่าสุดด้วยการเปิดบ้านเฉือนชนะอินเตอร์มิลานในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นหนึ่งประตูต่อศูนย์ทำให้ทัพห้างขายยาเก็บชัยชนะในทุกรายการได้เป็นนัดที่ หก ติดต่อกันเข้าไปแล้ว แถมฟอร์มการเล่นของทีมแชมป์เมื่อซีซั่นก่อนกลับคืนมาสู่ทีมเป็นที่เรียบร้อย การออกไปเยือนวันนี้หวัง สาม แต้มได้อย่างแน่นอน ลุยเลเวอร์คูเซ่น